เอาอีกแล้วนะไอ้ไอ้ไอ้คนนิสัยไม่ดีนี่เมื่อวานนี้แกก็ฉุดฉันมานะฉันจำได้ดูสิแกทำแบบนี้ทำไมเนี่ยฮะแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครฉันก็เป็นเจ้าเป็นเจ้าแกจะทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะทำแบบนี้นะหัวแกจะหลุดออกจากบ่าเอารู้ไหมว่าฉันเนี่ยเป็นหลานใครเป็นหลานของเจ้าอาสมณีเจ้าของแผ่นดินนี้แกเป็นใครบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะไอ้หน้าตัวเมีย
ฉันเป็นโจร ฉันมีชื่อว่าเสือดาวเป็นลูกของเจ้าโจรเสือดำและที่ฉันจับตัวมาเนี่ยเพราะฉันต้องการสร้อยทองเส้นของมีค่านี่สร้อยเส้นนี้ถึงแม้จะมีราคาไม่น้อยแต่ว่าฉันได้สร้อยเส้นนี้ไปลูกน้องในซ่องโจรฉันคงจะสุขสบายไปอีกนานเลยและเธอจะพูดจาอะไรที่เป็นราชธิดาอะไรฉันไม่สนใจเลยทั้งนั้นมันไม่มีผลอะไรกับฉันหรอกก็เพราะว่าฉันเป็นโจรฉันอยากทำอะไรฉันก็ทำได้ และฉันจะบอกให้นะ ฉันเนี่ยแหละ
โอ้ my god
ถ้าหากว่าเธอพูดจาอะไรไม่เข้าหู
ตายแล้ว โอ้พระเจ้าจอร์จ
ฉันเนี่ยแหละ
โอ้ my god
อาจจะเอามีดบาดคอเธอได้เลยและที่สำคัญฉันทำได้มากกว่านั้นอีกฉันจะทำอะไรก็ได้เพราะว่า
จริงเหรอ
ไอ้ดาวกูตายแล้วลาก่อน
เฮ้ย มึงจะรีบตายไปไหน
Come on baby
มึงจะขยันพูดในขนาดนั้นโดนเชือดคอ อะไร อะไร ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด ใครมาคุยกับมึง พูดปาก และต้มตั้งนานไม่แดกกับเส้นอื่นมาแล้วหัวมึงเนี่ย
อะไรหมายถึงอะไรเนี่ย
ไม่ใช่มาม่าเย็นตาโฟ
วิกผม
เห็นแล้วหิว
ไอ้ไอ้ไอ้พวกคนนิสัยไม่ดีนี่แกเป็นโจรเหรอฮะ
ถึงฉันจะเป็นโจร แต่ฉันก็เป็นโจรที่สุจริต
สุจริตยังไงยะ
ฉันรู้ว่าฉันทำอะไรอยู่และฉันต้องการอะไร อย่างที่ฉันทำอยู่ตอนนี้
จะเป็นลม
ที่ฉันจับตัวเธอ
แต่ต้องตัวฉัน
แตะไม่ได้
คุณไม่ต้องหนีเขาหรอกยังไงก็โดนทุกคืน
อะไร
ก็โดนเที่ยวไง
เงียบปากเลยผมแต้
ผมว่าผมแม่เป็นเพชรไหมเนี่ย ลงกับใครไม่ได้ ใช่ไหม
ไอ้ดักมึงไปนอนให้ควายเลียหัวมาเนี่ย
นี่ แกจะทำอะไรฉันนะ
สร้อยเส้นนี้เนี่ยดูท่าแล้วเนี่ย
อย่านะ
ถ้าจะมีราคาไม่น้อย
ฉันไม่ให้หรอก
ถ้าหากว่าฉันได้สร้อยเส้นนี้ไป
อย่าเข้ามานะ
ลูกน้องในซ่องโจรฉัน คงจะสุขสบายไปอีกนาน
พูดมาได้ ไม่อายปากเลย
และที่สำคัญนะ รูปร่างหน้าตาเธอก็ไม่ได้แย่
บอกว่าอย่าแตะไม่
จะโถไหมล่ะ
เกินละ คือกระโถนเหรอ
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด
ฝาก ฝากทีนะ
ปล่อยมันไป
รูปร่างหน้าตาเธอก็ไม่ได้แย่
จะทำอะไรนะ
นอกจากสร้อยเส้นนี้ที่ฉันต้องการ
นี่
ฉันเนี่ย
อะไร
ฉันจะปล้นสวัสดิ์เธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอะไรครับ
จะปวดหัว
เอาครัว คุณโดนปล้นสวัสด เขาไม่ต้องกลัวหรอกครับผมไม่ทำอะไรคุณหรอกครับ ผมไม่ทับทางพ่อผม
เธอบอกลุงเหรอ
เฮ้ย
เธอ
ชอบผู้ชายทรงนี้ก็ไม่บอก เฮ้ยนี่มันไอ้จอบ้าไอ้น่าเกลียด
ว่าฉันไปเถอะ
ไอ้สถาน
ฉันช่วยอะไรไม่ได้ เธอเนี่ยเตรียมตัวเป็นเมียก็ได้
อย่านะ
ไม่รอด
อย่า ตังหนู จงอย่ามาทำป่าเถื่อนมาบอกเปือน โจรป่าปิดไปหรือเปล่า
ไม่มี
จะเรื่อยเงาหัว สร้างปัญหา รู้รู้ว่าข้า เป็นใคร
ไม่ราชธิดาคนดี
ตีนะ
อย่าทำเป็นยีเป็นยวน คืนเล่นลิ้น มาตีรวน มาพูดกวน อยู่ไกลๆจะฉีกเสื้อผ้า ผ้าให้เป็นผี
นี่
ทำไม่หยุด จู้จี้ กวนใจ
แกไม่รอดแน่
เอาไปเรียก เท่าไหร่วะ นับก่อน
มันอยู่ครบ
เอ้ย เอ้ย
นี่เจ็บไหมล่ะแตกไหมล่ะ ไม่ ไม่นะคะ
เอาแล้ว
ไม่ ไม่
เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย
บอกว่าไม่ ไม่ ไม่ ไม่รอด ไม่ ไม่รอด ไม่รอดแน่นอนเลย
โอ้ต่อยเบ้าตา
มาก
ไม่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 เหลือ ไม่รอดเละหมดแล้วเละเละแล้ว
เอาหลุดอีกแล้ว
ต่อยหัวใจเลยอ่ะ
แล้ว เออจูบตังลูกเลยคู่นี้
หมดหมดหมด แล้วหมดแล้ว
โอ้โห
เละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดแล้ว
เป็นไงบ้างวะเพื่อน
หมดแล้วพวกอาจารย์ลีกู
เฮ้ย เขาต้องบอกเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย
เฮ้ย
แล้วนี่ตังใครบ้างเนี่ย
ผู้หญิงอะไรอ่ะน่าเกลียด